วันนี้ดีใจและก็ประทับใจมากเลยค่ะ ที่เราเติบโตแล้วก็ก้าวมาสู่ความสำเร็จใน 34 ปี คณะบัญชีศรีปทุมนะคะ เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงนะคะที่เรามีกูรูหรือว่าผู้มีประสบการณ์เนี่ยมาสอนในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะที่มีมากกว่า 150 คนค่ะ ความสำเร็จนั้นนะคะของคณะบัญชีที่ผ่านมานี้ค่ะ เราได้รับความร่วมมือจากองค์กรและก็วิชาชีพค่ะที่ช่วยกันผลิตบัณฑิตเพื่อไปสู่ในตลาดแรงงานนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะก้าวต่อไปนะคะ ที่เราจะ ร่วมสร้างบัณฑิตให้เป็นมืออาชีพค่ะที่ให้ก้าวทันกับการเปลี่ยนแปลงในวิชาชีพนะคะ เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะที่กำลังจะตัดสินใจที่จะเลือกเรียนนะคะของคณะบัญชีศรีปทุมนะคะเราการันตีของความสำเร็จการศึกษาเรียนจบมีงานทำ 100% นะคะ
34 ปีของคณะบัญชีครับก็มีความเติบโตแล้วก็อยากที่จะให้เติบโตมากๆไปกว่านี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ นักศึกษานะครับที่มีคุณภาพนะครับขอบคุณคณะบัญชีเหมือนกันครับ
คณะบัญชีของเราอะค่ะ สร้างความรู้สร้างอนาคต แล้วก็อยากให้น้องๆค่ะ มาร่วมช่วยกันสร้างชื่อเสียงให้คณะบัญชีด้วยกันค่ะ
ของผมเองนะครับก็จบในส่วนของปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกของคณะบัญชีมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับก็ได้นำเอาองค์ความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในกระบวนการทำงานนะครับโดยเฉพาะด้านการบริหารงานบริหารคนด้านการเงินแล้วก็ด้านบัญชีของภาครัฐนะครับ
อยากจะฝากน้องๆว่าการเรียนบัญชีไม่ได้ยากกว่าที่คิดนะครับแค่ลองลงมือลองมาเรียนแล้วก็ลองปรับใช้ในการปฏิบัติงานจริงนะครับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการเรียนบัญชีก็คือคุณจะได้รู้ทั้งบัญชีทั้งภาษีและได้รู้เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทางวิชาชีพบัญชีครับ
ยินดีวันนี้นะคะที่เห็นศิษย์เก่าทุกท่านนะคะได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดี แล้วก็เหมือนมาพบปะรุ่นพี่รุ่นน้องเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ ขอให้คณะบัญชีนะคะ สามารถสร้างบัณฑิตดีๆ แล้วก็เพิ่มพูนความรู้ให้กับนักศึกษาที่เข้ามา แล้วก็ขอให้ทุกๆ ปีมีนักศึกษาเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกๆ ปีค่ะ